ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้นะทุกคนนะเราก็อยู่กันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะครับผมรู้ว่าเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมของถังซาน 3D นั่นเองนะทุกคนนะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับเซิร์ฟไทยก็จะเปิดแล้วใช่ไหมทุกคน และสิ่งที่ทุกคนน่าจะรอคอยด้วยนะครับผมทุกเกมนะครับผมก็คือตู้กาชานั่นเองนะครับผมก็คือตู้แบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการที่จะเล่นตู้กาชาได้นะครับผมเราต้องมีใบสุ่มสีม่วงๆอันเนี้ยให้ได้ก่อนนะครับผมถึงจะสุ่มได้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะตรงกับคลิปนี้เลยนะครับผมเราก็จะมาตามล่าหาตั๋วสุ่มนะครับผมเอาไปสุ่มกันนั่นเองนะครับผมจะมีวิธีไหนบ้าง หรือว่าจะมีเทคนิคหรือว่าจะมีตรงไหนบ้างนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันเลยละกันเนาะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe ละกันนะครับผมแต่ถ้าผมพูดตกหล่นตรงไหนไป หรือว่าลืมพูดตรงไหนไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปเราได้นะทุกคนนะจะเป็นอะไรที่ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและถ้าเข้าใจกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคซึ่งวิธีการแรกเลยนะครับผมก็คือการเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมเนื้อเรื่องหลักคือตรงไหนครับผมก็เข้ามาตรงไอ้นี่นะครับผมของอี้เสี่ยวกังนะครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะกดเข้ามาเลยซึ่งการเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมหรือว่าเนื้อเรื่องธรรมดานะครับผมจะมีทั้งหมด2แบบนะครับจะมีทั้งผมขอเรียกแบบสลับของผมละกันเนาะมีง่ายกับยากละกันนะฮะ
你看到三炮。
อันนี้คือบทง่ายนะครับผมมันจะเป็นสีฟ้านะครับแต่ถ้าบทยากนะครับผมจะเป็นสีทองแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคไหมซึ่งการเล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับผมต่างๆนะครับผมทุกดันนะครับผมหรือว่าทุกครั้งนะครับผมก็จะได้ตั๋วสุ่มแบบนี้มานั่นเองนะครับผมทุกๆ1บทนะครับผมก็จะได้ตั๋วมาทั้งหมด2ใบนะครับผมรวมถึงเศษเสี่ยวอู่นะครับผมและถ้าเล่นโหมดยากนะครับผมก็จะได้เศษของตัวละครถังซานนะครับซึ่งทุกๆดันนะครับผมก็จะมีหมดเลยนะครับผมในการได้ตั๋วสุ่มนะฮะเห็นไหมทุกคนจะมีตั๋วสุ่มให้หมดเลยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมก็เราสามารถเก็บตั๋วสุ่มได้จากการเล่นเนื้อเรื่องหลักได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคและการเรียกแบบหนึ่งนะครับผมก็ขอเรียกเป็นเนื้อเรื่องย่อยละกันนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมรูปแว่นขยายตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็กดเข้ามาเลยละกันนะซึ่งแว่นขยายนี้นะครับผมเยอะมากๆนะครับผมในการที่ได้ตั๋วสุ่มนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือพอเล่นเนื้อเรื่องครบนะครับผมการเล่นเนื้อเรื่องของอันนี้ครบนะครับผมจะเป็น 100% ใช่ไหมและการเล่นเนื้อเรื่องตามเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดนะครับผมก็แจกของนั่นเองนะครับอย่างเช่น 60% นะครับผมก็ได้ใบไปสุ่มเล่นๆฟรีๆ1ใบนั่นเองนะครับผม และพอเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมหรือว่าพอเข้าไปนี้นะครับผมมันจะมีกล่องให้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็สามารถตามล่าหากล่องได้ในดันนั้นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่สามารถทำให้ทุกคนดูได้ว่ะเพราะว่าผมเก็บไปหมดแล้วเองนะครับ6กล่องเห็นไหมเขาจะมีบอกนะครับว่าเราต้องเก็บสมบัติให้ครบ6กล่องนะครับซึ่งพอเก็บสมบัติเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ใบทองด้วยนะครับผมดูว่าใบสุ่มนั่นเองนะครับผมใบสุ่มตัวละครได้ฟรีๆนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลย และพอเราเคลียร์บทย่อยๆนะครับผมไปหมดนั่นเองนะครับผมมันก็จะแบบว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะ random หรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะทุกคนนะมันจะมีรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับผมรูปแบบนี้นะครับผมเป็นใบภารกิจนะครับผมถ้าเราทำตามภารกิจของเขานะครับผมเราก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีๆ1ใบนั่นเองนะฮะ ซึ่งง่ายๆนะครับผมเราก็ต้องไปที่ประกาศของแต่ละบทนั้นๆนั่นเองนะครับผมเพื่อไปทำการแบบว่ารับ quest นะครับผมว่าเรารู้จัก quest นี้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมและเราก็จะได้ทำภารกิจนั้นนะครับผมและถ้าเราทำสำเร็จนะครับก็ได้ตั๋วสุ่มไปนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีได้นะครับผมตั๋วสุ่มนั่นเองนะครับแต่ต้องทำให้ครบทุก quest ก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งการเล่นในเรื่องย่อยนะครับผมตั๋วสุ่มนะครับผมก็ได้ทั้งการที่เราสำเร็จถึงเปอร์เซ็นต์นั้นๆนะครับผมแล้วก็การที่ไปเก็บกล่องสมบัตินะครับผมในแผนที่นะครับผมแล้วก็รับ quest แบบนี้นะครับผมในแผนที่นี่เองนะครับประมาณนี้เลยละกันเนาะสำหรับการที่เล่น quest ย่อยละกันนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่า quest ย่อยละกันเนาะโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือการเล่น arena เองนะครับผม arena นะครับผมอันดับต่างๆนะครับผมแล้วก็สามารถเอาไปแลกของรางวัลได้เองนะครับแต่ณตอนนี้มันยังไม่เปิดนะทุกคนนะแต่ถ้าเราถึงตามนั้นๆนะทุกคนนะแบบคะแนนนั้นๆนะครับผมแล้วก็แจกของนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าถึง 2,000 คะแนนก็แจกตั๋วสุ่ม1ใบอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีรูปให้ดูนะครับผมแต่ผมจำได้เองนะฮะโอเค อย่างต่อไปนะครับผมก็คือการที่เราเล่นอันนี้นะครับผมนี่เลยครับผมเข้ามาที่ลายแทงแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมลายแทงนะครับผมกดเข้ามาเลย เล่นลายแทงแล้วกดเข้ามาตรงนี้ครับผมตรงกลางนะพี่เป็นรูปถังซานนะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งการเล่นตรงนี้นะครับผมก็จะมีบอกหมดเลยนะครับเห็นไหมก็จะมีได้ตั๋วสุ่ม10ใบนะครับผมแต่ละอันนะครับผมก็สามารถ drop ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับตามนี้เลยละกันเนาะซึ่งสำหรับผมนะครับไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผมถ้าเรามีเลเวลประมาณนึงก่อนนะครับถึงจะเล่นง่ายนั่นเองนะฮะก็สามารถมาเก็บกันได้นะครับผมประมาณนี้เลยละกันนะฮะ ก็อันนี้นะครับผมน่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันเนาะมีตั๋วให้ด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นบทแบบทดสอบละกันเนาะทุกคนเนาะโอเค ต่อไปนะครับผมก็คือ quest ละกันนะครับผมการเล่น quest นะครับผมอันนี้เป็น quest รายสัปดาห์นะทุกคนนะการที่เราเล่นแบบว่าภารกิจสำเร็จนะครับผมแต้มตรงนี้คือแต้มที่เราจะได้ของนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเรากดรับไปเลยพอเรากดรับไปนะครับผมเห็นไหมไอ้ตัวนี้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าอันนี้เต็มนะครับผมก็จะได้ฟรี1ใบนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมซึ่งแต่ละ quest นะครับผมก็จะมีของแบบปะปายกันไปนะครับผมเห็นไหม ซึ่งเพชรนะครับผมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่สามารถเอาไปแลกตั๋วสุ่มได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะโอเคต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการ login ละกันนะครับผมการ login นะครับผมก็เพียงง่ายๆนะผมกดเข้ามาที่กล่องของขวัญนะครับผมนี่เลยนะครับผมพอเข้ามานะครับผมกดเลื่อนมาตรงนี้เลยนะครับผมล่างสุดนะครับผมก็จะเป็นแบบว่ารางวัล login ละกันเนาะครับทุกคนเนาะนี่นะครับผมรางวัล login นะครับผมก็แจกตั๋วสุ่มนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยปะปากันไปเนาะ ซึ่งเดือนแรกนะครับผมจำได้ว่ามีแจกตัวละคร SSR ฟรีๆด้วย 1 ตัวละครนะผมก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับผมและอย่างต่อไปนะผมก็เอาไปแลกนั่นเองนะครับผมเราสามารถเอาแต้มแต่ละแต้มนะครับผมเอาไปแลกได้นั่นเองนะครับผมสำหรับตั๋วสุ่มนะครับอย่างเช่นอันนี้คือแต้มกิลนะครับผมก็สามารถเอาไปแลกได้ทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับผม2ใบฟรีๆรวมถึงก็จะมีให้แลกโดยการใช้อันนี้คือแต้มของไอ้นี่นะทุกคนนะเพื่อนสนิทนะครับผมหรือว่าเพื่อนในการที่ส่งแต้มกันไปมานะครับผมก็ได้แต้มมาสามารถเอามาแลกได้1ใบนั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยละกันเนาะและการเติมนะครับผมก็จะสามารถได้ด้วยนั่นเองนะครับผมในการที่ได้ ใบมาสุ่มนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นการที่เป็น VIP ละกันนะครับผมการเลื่อนขั้นต่างๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยละกันเนาะเห็นไหมครับผมมันก็จะได้ตั๋วสุ่มตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งประมาณนี้เลยละกันเนาะก็จะมีปรับปลายตรงนี้เลยรวมถึงนะครับผมที่ผมยังไม่สามารถให้ดูได้ก็น่าจะเป็นการแลกของกิจกรรมต่างๆนะครับผมที่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ season pass นะครับผมก็จะมีด้วยแต่ต้องเติมนะครับผม รวมถึงการเติมเงินต่างๆนะครับผมที่เราสามารถเอามาได้นะครับผมสำหรับพวกสายเติมนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะกิจกรรมที่จะมาของผู้เล่นใหม่น่าจะเป็นการกิจกรรมที่แจกถังซานนะทุกคนนะจะไม่ได้เล่นกี่วันนะครับผม ก็จะมีแจกตั๋วสุ่มด้วยนะครับผมรวมถึงได้ถังซานฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับผมนะครับก็อย่าพลาดนะครับผมมันมีแน่นอนนะครับและซึ่งภารกิจนะครับผมหรือว่า quest นะครับผมก็ไม่ค่อยยากมากนะครับผมก็ทำได้นะทุกคนนะแล้วก็สามารถได้ตั๋วสุ่มฟรีๆนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนั้นนะครับผมมันจะมาตอนที่เราเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมแล้วก็การได้นะครับผมก็คือการแชร์นะครับผมการแชร์นะครับผมก็จะมีหมดเลยการสุ่มนะครับถ้าเราสุ่มครั้งแรกนะครับก็มีให้แชร์นะครับแชร์ก็ได้1ใบนะครับแล้วก็จะมีแชร์ตัวละครด้วยแล้วก็รวมถึงแชร์ costume ต่างๆด้วยนั่นเองนะฮะโอเคก็มานี้เลยละกันเนาะสำหรับการหาตั๋วสุ่มนะครับผมถ้าผมพูดตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมทุกคนก็สามารถเสริมหรือว่าแนะนำผมได้นั่นเองนะครับผมแต่ผมก็จะมาปักหมุดให้แน่นอนนะครับผมสำหรับข้อมูลที่เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มานั่นเองนะครับผมซึ่งการที่ผมหาตั๋วสุ่มก็จะมีประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนเกี่ยวมากๆเลยนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมก็เป็นเทคนิคนะครับผมที่ไม่ลับหรอกครับผมแต่ก็อยากจะมาแชร์นั่นเองนะครับผมและเจอกันใหม่นะครับผมซึ่งภารกิจตรงนี้ก็จะมีให้ได้ตั๋วสุ่มด้วยนะครับเจอกัน
เป็นได้แค่เพื่อนใครก็เตือน อย่าพี่เล่นไปเล่นกับไฟคนมันรักเพื่อนห้ามไม่ได้สุดท้ายต้องนั่งจำใจ ขอแค่นี้พอไม่เกินรอ จะทำอะไรก็ยอมที่